เปิดเรือนหอเป็กกี้ศรีธัญญา ยี่สิบ ปี เก็บเงินเผื่ออนาคต เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีกรอารมณ์ดีเป็กกี้ ศรีธัญญา กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องฐากูร ตะเภาพงษ์อายุห่างกัน สิบสาม ปี หลังจากที่เขาพากันมากกว่า สิบ ปี โดยมีการจัดงานแบบเรียบง่ายภายในครอบครัวที่บ้านซึ่งเป็นเรือนหอของทั้งคู่ แต่งานนี้ก็ไม่วาย มีข่าวมาว่าสาวเป็กกี้แต่งงานสายฟ้าแลบแบบนี้ เป็นเพราะเจ้าตัวตั้งท้องหรือเปล่า อยู่ดีๆ วันที่สี่ส่งการ์ดแต่งงานมา เป็กกี้เพิ่งเห็นการ์ดแต่งงานวันเดียวกับพี่พีเคเลย ตกใจเหมือนกัน เราคุยกันแล้วว่าเราจัดเล็กๆ แล้วจะไปจัดแบบเชิญเพื่อนในเดือนมกราคม ซึ่งจะมีป้าตือเป็น organize ให้ แล้วหนูเห็นการ์ดหนูก็ตกใจ สินสอดเท่าไหร่ คุณหนวดเขากรุณามากเลย ของเขาสองล้าน แล้วของครอบครัวเขาอีกสองล้าน หลายคนมองเป็กกี้แต่งงานสายฟ้าแลบท้องหรือเปล่า แม้กระทั่งป้าตือยังถามเป็กเลยค่ะ เธอท้องเหรอ ทำไมแต่งเร็วจัง แล้วเขาไม่ว่างไงวันที่ห้า เขาก็เลยถามว่าเธอท้องหรือเปล่า ไม่ได้ท้องค่ะ แล้วก็ไม่มี plan ที่จะมี baby ด้วย เราสายเลี้ยงหมา และได้พูดถึงเรื่องราวชีวิตในอดีตที่เคยลำบาก หลังคุณแม่จากไป ส่งผลให้ปัจจุบันทำงานมาได้เท่าไหร่ ก็ต้องแยกส่วนเก็บเพื่ออนาคต เพราะไม่อยากกลับไปลำบากอีก พร้อมเผยเรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มที่ทำให้รู้ว่าชีวิตคู่ดีเกินกว่าที่คิดไว้มาก เป็กกี้เริ่มเล่าถึงปมในอดีตว่า ตอนที่อยู่กับแม่ความเป็นอยู่ก็กลางๆ พอคุณแม่จากไปก็ระหกระเหิน เพราะว่าแม่อยู่ในช่วงเติบโตสร้างตัว หลังจากที่คุณแม่เสียระบบทุกอย่างที่อยู่ในการผ่อนก็หายไปหมด เป็กไปอยู่บ้านเพื่อนหนึ่งปี โดยที่ไม่มีเงินเลย ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี พอโตมาเลยคิดว่ามีโอกาสจะทำทุกโอกาสให้งดงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างสุดกำลัง อยากรู้ว่าถ้าเราจะทำให้มันงอกงามจะมีผลยังไง ทุกวันนี้เป็กพิสูจน์ทุกโอกาสให้หลายๆคนได้เห็นแล้วว่า ถ้าเต็มที่กับโอกาสการผลิดอกออกผลมันงดงามจริงๆ เป็กทำงานตลอด ต้องจัดสรรเวลาให้ดี กินให้ดี พักผ่อนให้ดี จากนั้นเจ้าตัวก็ได้เผยถึงวิธีทำประโยคประจำตัวที่บอกตัวเองเสมอว่า ชีวิตนี้จะไม่กลับไปลำบากอีกโดยเด็ดขาด การ save ทุกอย่างที่มีไว้ต้องเก็บและมั่นใจว่าอีก ยี่สิบ ปีต้องอยู่ได้โดยไม่มีรายได้ ตอนนี้เก็บไว้แล้ว